เช้าแล้วเช้าแล้ว พี่น้องตื่นกันหรือยัง ตื่นกันหรือยังพี่น้อง เช้าแล้วเช้าแล้ว สว่างแล้วนะแก้วใจตื่นกันหรือยัง ฝนมันไม่ตกเลยพี่น้องดูโหมันแห้งแล้งไปหมดเลย เขาเรียกว่าอะไรนะ ฝนพรำหญ้าให้วัวกินไม่มีเลยนะพี่น้องโอ้โหแห้งแกดไปหมดเลย ใบไม้ใบไร่นี่แห้ง ก็ร่วงไม่มีใบเลยพี่น้อง ความแห้งแล้งมันมาเยือนกัน บอกไม่ถูกเลยปีนี้แล้งจัดมาก ราชบุรีไม่เคยแล้งขนาดนี้ปีนี้แล้งมาก ในทุ่งนาด้านล่างไม่มีความเขียวให้เห็นเลยนะพี่น้อง ไม่มีเขียวให้เห็น หญ้าไม่มีให้วัวกินเลยนะปีนี้น้องเอ้ยเดือดร้อนกันทั่วหน้า หินกองดีหน่อยหนึ่งยังมีน้ำชลประทาน ช่วยนะ ที่อื่นไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง หินกองก็พอเอาตัวรอดได้เพราะว่า เรามี น้ำคลองดึงขึ้นมาใช้ได้นะพี่น้องนะ เฮ้ยเมื่อไหร่ฝนจะมาก็ไม่รู้ รออยู่นะฝนเนี่ย